สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนดึกๆนะคะ ฝนจะตกนะคะ ไวๆเราออกมาเช็คข้าวของนะคะ ตกนะคะฝน เป็นเวลาดึกแล้วนะคะ ฝนจะตก ต้องมาดูแลของก่อน ที่นี่ถ้าฝนตกแล้วน้ำจะท่วมนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยไหม เปิดไฟดูสิ ตอนนี้ฝนจะตกนะคะ ว่าจะนอนแล้วนะ มีเสียงเพลงเขากำลังกินเลี้ยงกันเนาะ ตกแถวนี้ก็จะท่วมเลยนะคะ นี่ก็ท่วมเลยนะคะ ก็ ยังค่ำยังไม่ค่อยหลับกันเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ เราก็ออกมาดูบรรยากาศก่อน มีดาวนะคะ แต่ฝนตกแปะนะคะเพื่อนๆ ก็มีลมเอื่อยๆนะคะ ลมเอื่อยๆ ออกมาพามาชมเนาะ รับอากาศก่อนนะคะ ดึกแล้วนะคะ ตอนนี้ดึกแล้วนะคะ ก็จะมีเสียงเพลงเข้า ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าเนาะ แล้วก็เช็คอีกทีนึงนะคะ บรรยากาศที่ไปวางมาพักอยู่นะคะ ก็มีพวกบ้านพักก็ยาวไปเลยนะคะ ชมบรรยากาศยามดึกๆนะคะ มีเสียงเพลงเขากินเลี้ยงกันทางโน้นนะคะ ก็ไม่ทราบว่าจะเข้าไหม พาชมบรรยากาศยามเย็นยามดึกนะ ไม่ใช่ยามเย็นนะคะ ยามดึก ไปไวก็พูดไปอย่างนั้นเนาะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะคะ โอ้ เสียงดังมากเหมือนกันนะ สงสัยจะได้รีบกลับแล้วล่ะ พอแล้วนะ หลับกันหมดแล้ว ข้างๆก็หลับกันหมดแล้วนะ แถวนี้เนาะ ข้างหน้ายังเหลืออยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นทหารช่างนะคะ ก็เครื่องไม้เครื่องมือเพียบเลยนะคะ ทหารช่างนะคะ ทหารช่าง ก็จะรกรุงรังนะ มีแต่เครื่องไม้เครื่องมือเนาะ ไปเลยนะคะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ สำหรับคืนนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะขอเก็บข้าวของก่อนนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าถ้าท่วมแล้ว ตกแล้วจะท่วมแถวนี้ทุกครั้งนะคะ เราต้องมาดูอุปกรณ์สายไฟหรือว่าอะไรนะคะ เนี่ย ชมความรกรุงรังของทหารช่างนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ